วันนี้เรามาทำผัดซีอิ๊วทานกันค่ะทุกคน วันนี้ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ เราจะไปทานกับส้มตำกันนะคะ วันนี้เราก็จะผัดซีอิ๊วเราจะใส่แค่ไข่แล้วก็ผักแค่นั้นเองค่ะ ใส่ไข่ใส่เส้นแล้วก็จะ ใส่ ผักหลายๆอย่างรวมกัน เดี๋ยวเราไปกินกับส้มตำกันค่ะ เราจะคั่วไข่ให้แห้งก่อนแล้วถึงจะใส่ เส้นหมี่ลงไป เส้นหมี่ของเราก็แช่ น้ำนิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาผัดกันค่ะ ก็เป็นเมนูวันนี้อยากกินอะไรที่ มีเป็นเส้นๆ แล้วก็อยากจะกินส้มตำด้วย แล้วก็มีปลาทอดค่ะวันนี้ เรามาผัดซีอิ๊วทานกัน ทำแบบง่ายๆค่ะ ทำทานเอง ไม่ต้องอะไรมาก พอเราผัดเส้น เข้ากับไข่ดีแล้ว เราก็มาเติมซีอิ๊วดำเลยค่ะ นี่เลย เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วของเรา อร่อยนะคะ เมนูนี้ เราก็จะใส่ผักลงไปค่ะ วันนี้ไม่มีคะน้า มีบรอกโคลี แล้วก็ข้าวโพดอ่อนที่จะใส่ลงไปนะคะ เราก็ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เรายังไม่ปรุงรสอะไรเลยนะคะ เราจะผัดจืดๆ ใส่ซอสปรุงรสสักนิดนึงให้มีเค็มนิดหน่อยแค่นั้นพอ เดี๋ยวเราไปกินกับส้มตำกันค่ะ หอมขึ้นมาเลย ผัดซีอิ๊วของเราเติมน้ำตาลอีกสักนิดนึง ให้มีตัดเค็มสักหน่อยนึงแค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะเมนูนี้กินกับส้มตำอร่อยนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดแค่นี้เองค่ะ ปรุงแค่นี้ไม่ใส่อะไรมาก เส้นหมี่ของเราก็ผัดออกมาหอมมากเลย นุ่มๆ น่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเส้นหมี่ของเราผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปลาทอดของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาอินทรีทอด ก็สุกพอดี ตำส้มตำอีกสักหน่อยค่ะ ส้มตำก็ง่ายๆค่ะ ตำแบบ ที่เรามีอยู่ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย ใส่น้ำปลาร้า ใส่ มะนาว มะเขือเทศ พริกขี้หนูแค่นั้นพอแล้ว เดี๋ยวเราไปกินเป็นผัก กินกับเส้นหมี่ค่ะ สีสันน่ากินจังเลย ไปค่ะ ไปกิน ส้มตำกันค่ะ กับเส้นหมี่ ผัดซีอิ๊ว นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เสียดายไม่มีใครอยู่วันนี้เขาไปทำงานกันหมด ย่าไทยก็ทำเองกินเองอยู่คนเดียวนี่แหละ รสชาติเป็นยังไงบ้างเนี่ย อร่อยอยู่นะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ขอตัวทานข้าวก่อนค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ